ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนคลับทุกคนครับผม เข้ามาติดตาม แนวทางของ ลาวพัฒนากับหลวงพี่ดาวดวงใหม่ สัญลักษณ์ของแอดก็ต้องมีปากกาวางที่หน้ากระดาษนะพี่น้องที่แต่ละคลิปแต่ละ ครั้ง นะครับผมคือสัญลักษณ์ด้วยพี่น้องที่ครับผมถ้ากดเข้าไป ใน YouTube หรือกดเข้าไปในช่อง ก็จะเห็น ปากกาวางเรียงรายกันนะครับผม ก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเป็นคลิปของแอดนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาแล้วครับที่เรียกร้อง เอฟ ซี เรียกร้องกัน อ่านะครับผม กับลาวพัฒนาของวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์แล้ว สัปดาห์หนึ่งก็มีอยู่เจ็ดวันแป๊บเดียวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ศุกร์ที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า ทำงานไป ก็สัปดาห์หนึ่งก็เสร็จสิ้นไปสัปดาห์ต่อไป คงจะยืดยาวเนิ่นนานไปแต่ เพิ่งรับเงินเดือนไปเมื่อสักครู่นี้บางท่านบางท่านก็ออกกลางเดือนบางท่านก็ออกสิ้นเดือนบางท่านก็ออก ตามวันที่ต่างๆที่ทำงานอยู่ขณะนี้ นะครับผมสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับพี่น้อง กว่าจะถึงสิ้นเดือนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บางท่านก็ เงินร่อยหลอลงไปซื้อมาม่ามากินกับข้าวก็มีนะพี่น้องสิฉะนั้นแล้ว การลงทุน ซื้อหวย แต่ละครั้งแต่ละคาหรือจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือแนวทางของหวยลาว ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะพี่น้องพี่ครับผมมีความเสี่ยงกันทุก ครั้งทุกคราวไป แต่ เอฟ เซียนทั้งหลายทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นสำนักใด ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ถูกกันทุกคนแต่ทำไปตามสูตรบางท่านก็เข้าบางท่านก็ผิดไปพี่น้องชมกันอ่ะฉะนั้นแล้วก็บ่ต้องเสียใจ อ่ะมาตามลาวพัฒนากันต่ออ่ะ มาตามลาวพัฒนากันนะครับผม ลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับผมตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี ได้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่า เอฟ ซี ของแอดมีแต่คนสวอ่ะพี่น้อง มีแต่คนสวฉะนั้นแล้วแอดต้องเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่า ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่ไม่ว่าจะ อ่าสวไม่สว อาจจะอยู่ที่ใด ก็ขอบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานและก็เป็นแนวทาง ติดตามแนวทางมาฝากกันช็อตเด็ดๆตัวเด็ดๆตัวดีๆ อ่ะมาเข้าเรื่องกันอีกอ๋อนอกลู่นอกเรื่องไปอีกแล้วพี่น้องพี่ครับผม กับ อ่ะลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนาหลวงพี่ อ่ะหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ดาว เอาหลวงพี่ดาวซื่อๆบ่พี่น้องพี่ค่อยเข้าดี หลวงพี่ดาวดวงใหม่อ่ะดวงใหม่ก็ดวงใหม่ หลวงพี่ดาวดวงใหม่เบิ่งอยู่กะ อย่าฟ้าวให้แอดเด้อพี่น้อง แอดเว้ามวนเว้าม่วนหัวมวนกันไป ถ้า เครียดจัดนะก็ไม่ดีนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเกินไปดูเพื่อความบันเทิงไปนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แอดก็ให้ไปด้วยความบันเทิงเหมือนกันแต่บางครั้งบางคราแอดก็เครียดอยู่เหมือนกัน กลัว เอฟ ซี ไม่ถูกนะ คัดกรอง บางวันจนถึงเที่ยงคืน นะพี่น้องหลังจากทำงานกลางวันต้องมาคัดกรองเลข หรือคัดกรองแนวทางให้ เอฟ ซี กันได้อ่ะมาดูกันเข้าลู่เข้าเลี่ยงกันอีก เอาก่อนที่ เอฟ ซี จะไปดูงวดประจำวันศุกร์ นะครับผม มาดู หลักฐานย้อนหลังกันนะครับผมหลักฐานย้อนหลังของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ อ่านะครับผมวันพุธที่ผ่านมา ผ่อนเสียงลงแน่ อืมอ่ะ ลาวพัฒนาของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับผม งวดนี้เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ นะครับสูตรใหม่ สูตรนี้ไม่เข้าหลวงพี่เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้จะมาไหม นะครับผม สูตรสูตรเก่าก็มีหลักสิบหลักหน่วย แต่จับคู่ก็ไม่เข้านะครับพี่น้องเลขวิ่งก็ไม่เข้าจับคู่ก็ไม่เข้าฉะนั้นแล้วหลวงพี่ เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่เหมือนกบย้ายที่นะพี่น้องที่ ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องไม่คงที่ อ่ะมาดูกันนะครับงวดนี้วันที่ยี่สิบห้า จะมากันไหมงวดที่แล้วหลุดไป งวดนี้มาดูกันนะครับผม อ่ะ เป็นบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยที่นี่พี่น้องพี่ครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ แอดจะขีดขั้นกลางกันนะครับผม อ้าวบนนะพี่น้องพี่ครับบน บนนะครับ บนวิ่งรูดตัวไหนมาดูครับผม วิ่งรูด ไม่เอกอยู่ติดกับสระอิมันก็เลยเป็นวิ่งนะพี่น้องชมว่าอ่ะ วิ่งนะครับพี่น้อง เข้าใจกันเนาะ บางทีก็ขีดตรงกันพอดี วิ่งรูดกันที่ วิ่งรูดกันที่เอาตัวใหญ่นะพี่น้องที่ครับผม สาม กับสี่นะครับผม สามกับสี่ นะครับผมสามกับสี่ หลวงพี่เน้นที่สามนะครับผม เน้นที่สาม เอาสีส้มๆให้หลวงพี่ไปเลย นะครับผมสีส้มๆกันนะครับ นี่คือเด่นที่สาม นะครับผมเด่นที่สาม อ่ะถ้าสามมามีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ มีสาม สี่นะครับผม สามแปด สามหกนะครับผม สามเจ็ดสามแปดสามหก นะครับผมถ้ามาสี่ ก็เบิ้ลสี่สี่ไปเสียเลยในพี่น้องที่ครับผม สี่หก สี่แปด นะครับผม ถามว่าหลวงพี่ดาวดวงใหม่ให้เน้นที่ตัวไหน ถ้าเด่นสามก็ต้องเน้นที่ เน้นที่อ่ะเอาตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันติดกันพี่น้องที่ครับผม เน้นที่ นี่ครับผม สามสี่สามแปดสามหกนะครับผม สามสี่สามแปดสามหกนะครับผม เน้นไปเลยนะพี่น้องที่ครับผม เน้นไปเลยนะครับ นี่ในกรอบสี่เหลี่ยม อ่ะตีตารางให้หลวงพี่ใหม่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไม่วงกลมนะพี่น้องที่ ส่วนตัวรองก็มีสี่สี่ สี่หก สี่แปด นะครับผมเอาที่นี้มาเบิ่งกันล่างพี่น้องพี่ครับผม ล่าง ล่างนะครับผม ล่างหลวงพี่ให้มา วิ่งรูดกันนะครับพี่น้อง วิ่งรูด นะครับผม วิ่งรูดที่ สอง กับสามนะครับผมสองกับสาม วิ่งรูดสองกับสาม หลวงพี่ดาวดวงใหม่ให้เด่นที่สามนะพี่น้องที่ครับผม สามบนสามล่างกันนะครับ สามบนสามล่างกันเด่นที่เดียวกันนะครับพี่น้องพี่ครับผม นี่ครับผม เอามาเบิ่งจับคู่ จับคู่กันนะพี่น้องพี่ถ้ามาสอง มีสองสี่ สองเจ็ด สองแปดครับผม ถ้ามาสาม งวดนี้มีสามศูนย์ สามสอง สามสามเบิ้ลนะครับพี่น้อง เบิ้ลมีสามสามอาซีสีบนสามสามล่างนะครับพี่น้อง ถามว่าอ้าวหลวงพี่เด่นที่ตัวไหน เด่นที่ ติดสามนะพี่น้องที่ครับผม ติดสามกันนะ เติมสีสันให้ดูชัดเจนขึ้นครับผม นี่ครับผม อ่ะเด่นที่ อ่ะดูให้ตรงๆพี่น้องพี่ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องพี่ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้โชคโชคบุญหมานลำลำรวยๆกันเด้อพี่น้อง กับลาวพัฒนาหลวงพี่ ดาวดวงใหม่ครับผม